ส่งงานนะครับผมวันนี้ DECA สามยี่นะครับ ก็ลูกค้ามาจากปากช่องนะครับ มาจัด ออกคู่นะครับเนี่ย ชุดหน้าแปลนถอดได้หมดทุกชิ้นนะครับผมหูยึดแน่นหนาถาวรนะครับ ข้างล่างเป็นสปริงข้องอเอยเป็นข้ออ่อนสปริงอย่างหนานะครับ สองตัวนะครับหน้าแปลนถอดแยกได้หมดนะครับผม ลูกค้าตามมาปากต่อปากนะครับ คันนี้คันที่สองแล้วครับ ของเจ้านี้นะเดี๋ยวฟังเสียงกันครับ